คลิปนี้นะครับ เราจะมาแอบดูน้องๆอีกัวน่าทั้ง3ตัวของเรา เจ้าเหลือง เจ้าส้ม เจ้าแดง ว่า3ตัวเนี้ยเวลานอนเนี่ยเขานอนกันยังไง นอนท่าไหน นอนแบบไหน เรามาแอบดูกันนะครับ อั่งเปาลูก คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เดี๋ยวพ่อจะพาอั่งเปาอะมาแอบดูอีกัวน่านอนกันลูก ดีไหมลูก
ครับ
อ่ะไปฉาย ไปดูเขียวก่อนเร็ว ไปกรงเขียวก่อนลูกเร็ว เห็นเจ้าเขียวไหม
ตกใจ
นี่จะไปจอดกองใกล้เขียวตื่น นี่นะครับเจ้าเขียวเห็นไหมครับ เจ้าเขียวนอนแบบนี้ดูท่านอนเจ้าเขียวลูกโอ้โหแบบ
<laughs> ใหญ่มาก
ดูขาดิ ดูท่านอนอลังการมาก ดูดิ นี่นะครับ
เฮ้ยทำไมกรงเล็บยาวจังนิ้ว
ใช่ใช่เจ้าเขียวอายุ2 ปีแล้ว นิ้วเท้ากับหางยาวมากดูดิ หางยาวถึงข้างล่างเลยอ่ะ แล้วดูท่านอน
เฮ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ท่านอนเจ้าเขียวเท่มาก ดูมือข้างนี้ ดูมือข้างนี้ มือเกาะ
ท่านอนน่ากลัวมากเลย
ใช่ใช่แต่หลับตาอยู่ตอนนี้ เจ้าเขียวหลับตาอยู่ลูกเห็นไหม
อีกข้างหนึ่งลืมตานิด
เหรอ
หนึ่ง
เราต้องเบาๆลูก เดี๋ยวเจ้าเขียวตื่นโอ้โห
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นท่านอนของเจ้าเขียวเท่จริงๆเลยลูก
พ่อมันนี่คืออะไรอ่ะ
เอาแล้วเป็นขี้เจ้าเขียวลูก แต่เจ้าเขียวหางยาวมากนะครับ ดูครับ ดูหางของเจ้าเขียว
ข้าว
เขียวนี่หางยาวมาก ไปอั่งเปา เราดูเจ้าเขียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆอีกัวน่า
อีกแค่ตัวเล็ก
ใช่ อีกัวน่าตัวเล็กกัน
ตัวใหม่
ใช่ ตัวใหม่ทั้ง3ตัว ไป ตอนนี้เรามาถึง ตู้เลี้ยง ลูกๆอีกัวน่าแล้วครับ มาดูกันครับ เจ้าแอนออกก่อน แอนไม่เอา เดี๋ยวน้องกลัว ออก เดี๋ยวน้องกลัวแอนออกก่อนลูก
ดูซิหลับตาไหม
มาดูเรื่องนี้ครับ นี่เปาดูนี่ลูก มาดูนี่เปา มาดูนี่ลูก นี่เจ้าส้ม
ส้มหลับแล้ว
เจ้าส้มนอนเกาะกิ่งไม้อยู่เห็นไหมเจ้าส้ม แล้วก็เจ้าแดง เจ้าแดงอยู่นี่เปา เจ้าแดงอยู่นี่
ไหนแดง
นี่แดงอยู่นี่ แดงอยู่นี่
แดงหลับตายัง
ใช่ใช่หลับอยู่
แดงหลับแล้ว
แล้วก็
เหลืองหลับแล้วหลับหมดแล้ว
เจ้าเหลือง เจ้าเหลืองนอนอยู่ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่นะครับคือเจ้าเหลือง
เหลืองตื่น
ตอนนี้AngPaoกำลังดูเจ้าเหลืองนะครับเจ้าเหลือง
เหลืองตื่นแล้วอ่ะ
ลืมตาดูแล้วครับ นี่เจ้าเหลืองไหมลูก นี่เจ้าเหลืองนี่เจ้าเหลือง
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
หลับอีกแล้วหลับอีกแล้วหลับอีกแล้วเจ้าส้มอ่ะ เจ้าส้มก็หลับยาวเลยเจ้าส้มหลับยาว AngPaoแล้วเจ้าแดงอยู่ลูกเจ้าแดงลูกเจ้าแดง
นี่
ไหนดูเจ้าแดงสิ
ลืมตา
เจ้าแดงก็ลืมตานะครับตอนนี้ลูก
สองตัวเลย
อีกัวน่าเนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ย หลับอยู่ใช่ไหมลูก
ครับลูกปลาตัวนู้นหลับอยู่
อ๋อตัวนี้เป็นปลากัดครับปลากัดเนี่ยเราเลี้ยงปลากัดไว้ตรงนี้ปลากัดก็หลับอยู่นะครับแต่ก็ยังว่ายอยู่มีสองตัวว่ายอยู่ลูก
สองตัวยังไม่หลับ อันนี้ก็หลับแล้ว สองตัวนี้ยังไม่
ใช่ใช่ใช่
หลับ
นี่นะครับเรามาแอบดูเจ้าส้มนอนกันแบบใกล้ชิดเลยไหนเป้าเจ้าส้มอยู่ไหนลูกชี้สิ
ตื่นแล้ว
นี่ไงเจ้าส้มเจ้าส้มลืมตามานิดนึง คงงงอะว่ามนุษย์มาทำอะไรกันแถวนี้มาแอบดูอะไรกันใช่ไหมลูก
ครับ
นี่นะครับเจ้าส้มนอนอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยอีกัวน่าเนี่ย
ตาไม่หลับเลย
จะไม่ขยับไปไหนกันเลยนะครับจะอยู่กับที่มากเลย นอนนิ่งทุกตัวเลยไม่ขยับ ได้ยินเสียงคนก็จะลืมตามาดูนิดนึงพอลืมตามาดูสักพักหนึ่งก็จะหลับเหมือนเดิมหลับนอนนอนหลับต่อ
เจเอ็น
อีกัวน่านี่เลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าแดง red hypo ของเรากำลังลอกคราบนะครับเห็นไหมครับ ดูหลังน้องครับลอกออกมาเป็นแผ่นกระดาษเลยครับแล้วก็จะมีตรงหางนะครับที่กำลังลอกคราบ ตอนนี้ลอกอยู่2ส่วนนะครับ พอน้องลอกคราบปุ๊บตัวน้องเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องนอนพักผ่อนก่อนนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย